ใจดีโอนเงินก่อนถ้าจะโอนเงินมา 10% ก่อน แล้วเราส่งของไปถามว่าถ้าที่เหลือก็ไม่โอนเงินมาทำไง ก็มีสิทธิ์จะบอกว่าโอเคเขาเสีย 10% แล้วก็ไม่เอาของ แล้วถ้าสมมติจะค้าขายกับจีนได้ดีสุดนะครับก็ใช้ LC และตัวเครดิต นะครับอย่าไปใช้ DADP ในที่รู้จักใช่ไหม DADP Document Against Acceptance Document Against Payment อย่าทำ ผมไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่า Document Against Payment ก็คือว่าเมื่อเอาเอกสารไปยื่นเก็บเขาก็ บอกว่าจะจ่ายแต่ถึงเวลาไม่จ่ายก็สู่ ส่วน DA นั่นคือ Document Acceptance ก็คือว่าถ้าเราเอาให้เขาเรียกมาเซ็นรับเอกสารเขาเซ็นรับเอกสารเขาเอกสารไปออกของแล้วเขาไม่จ่ายตังค์ก็สู่ นะเพราะนั้นใช้ LC ดีที่สุดเพราะว่า DA ในความหมายผมนั้นแปลว่า don't accept นะครับ don't accept DP คือ don't pay ที่สุดก็จึงใช้ LC ย่อมาจาก love with care นะครับเพราะนั้นเชื่อผมและจะเจริญรุ่งเรืองนะครับครับเนื่องจากเวลามันหมดแล้วนะครับก็เลยต้องขอบคุณคุณประกายว่าบินมาจากเชียงรายนะเนี่ย นะครับ อาจารย์พิษณุหนีมาจากที่สัมมนาที่หนึ่งเรื่องโลจิสติกมาสัมมนากับเราวันนี้ ทั้งหมดที่เกรงใจสายัน แต่ที่อาจารย์นี่ได้เป็นแค่คุณลุงนะครับดีก็ไม่ได้คุณปู่นี่แหละแล้ว จริงๆพออายุมากมากกว่าอาจารย์พิษณุนะครับตอนนี้ท่านเป็นรองปลัดนั้น อาจารย์อายุเท่าไหร่ปีนี้
คุณน้อยกว่าผม
ผมเกือบ70แล้วอาจจะนับอาจารย์ได้ไง
เอ้ยคุณต้องเรียกผมมาเฮีย
ยังไง จริงสิอ่ะชิคจับเราอ่ะ เราจะปล่อยเอาเราจะปล่อยเอาโอเคไอ้เหี้ยหก อายุมากผม2 ปีผม66พี่6อาจารย์ที่68ผมว่า55มันจะได้ไปเดินแถวนี้นะ
ให้กำลังใจไปไหน
เขามี อาจจะมีรัชดาซอย4เลยแถวนี้นะ ครับ ในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านผอ.วณีมอบของที่ระลึกให้วิทยากรทั้งสองท่านเลยครับ
เชิญค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรของเราเป็นอย่างสูงค่ะท่านแรกนะคะขอเรียนเชิญคุณพกายมาศเวียราค่ะกรรมการผู้อำนวยการบริษัทไทยอินโดไชน่าเทรดดิ้งแอนด์เซอร์วิสไทยแลนด์จำกัดค่ะจริงๆท่านมีในหลายๆตำแหน่งครับที่ให้แนะนำไปด้วยนะคะวันนี้นั่งฟังท่านดิฉันเหมือนกับท่องไปในประเทศพม่าทะลุไปถึงจีนเลย แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะท่านอาจารย์พิษณุเหรียญมหาศาล